สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นกสินจัย-ท็อปดารณีนุชแท็กทีมถึงโตโน่หลังว่ายข้ามแม่น้ำโขงถึงฝั่งลาวต้องบอกว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้กับโตโน่ภาคินเพื่อหาเงินมอบให้กับโรงพยาบาลทั้งไทยและลาวและเปิดให้รับบริจาคยาวๆถึง 31 ตุลาคม 2565 และต้องบอกว่าล่าสุดรุ่นใหญ่อย่างนกสินจัย-ท็อปดารณีนุชนั้นก็ได้แท็กทีมเคลื่อนไหวถึงโตโน่ภาคินหลังว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงถึงฝั่งลาวล่าสุดยอดบริจาคเฉียด 60 ล้านบาทโดยนกสินจัยก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า 50 ล้านแน่นะวิ #1 คนว่ายหลายคนให้ส่งใจให้โตโน่และทีมทุกคนนะคะในขณะที่ทางด้านท็อปดารณีนุชก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณครับโน่ขอบคุณที่ฝ่าฟันทุกกระแสจนสำเร็จทำให้เราได้เห็นว่าหนึ่งคนว่ายหลายคนให้หลายชีวิตได้ประโยชน์และหลายชีวิตชื่นชมครับนับถือหัวใจโน่ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ